สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับเราอีกเช่นเคย ซึ่งในครั้งนี้เรามาเล่นเกมที่กำลังเป็นกระแสในช่วงนี้นะครับก็คือเกม Friday Night ซึ่งผมเล่นมาก่อนแล้วนะฮะทุกคนบอก ซึ่งผมก็คงไม่มีใครอยากเห็นแบบ ใครก็ไม่รู้เนี่ยมาเล่นเพลงไปเรื่อยๆ week 2 week 3 week 4 week 5ไม่ครับผมจะเล่น week 4โชว์เลยครับเป็นแบบ hard ก็คือคุณแม่ hard เลย มันก็จะได้ไม่น่าเบื่อนะ Mommy Must Murder นะฮะทุกคน เดี๋ยวจัดวางมือก่อน ถูกปะเนี่ย เมื่อกี้วางมือผิด ต่อเลยเอ เฮ้ย พลาดได้ไงวะเมื่อกี้ โอเค ผมจะต้องตั้งใจเล่น ผมจะพูดมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะพลาด ผมไม่ได้เล่นโหดอะไรขนาดนั้นนะครับ แค่แบบ แค่พอผ่านนะฮะ แบบ hard ได้อะ แบบไม่ได้กดถูกทุกตัวนะ คือแบบไม่ใช่เทพขนาดนั้นนะฮะ เพิ่งเล่นได้3วันนะฮะ แบบไม่ไหวแล้ว คุณแม่ก็มาเถอะคุณแม่ อันนี้ก็ยังผ่านง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเจอเฟส3อ่ะจะโหด เฟส2ก็พอกลางๆนะฮะ เหมือน normal อันนี้ยังง่ายอยู่ ตืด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 เอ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  เล่นจนท้องได้อะ เมื่อกี้พลาดเยอะไปมากเลย บอกว่าพลาดเยอะมาก โอ้โหพลาดอะไรวะเนี่ย ผมต้องไปซ้อมเพลงพวกคุณแม่มานะคือแบบสู้คนอื่นไม่ได้อะคนอื่นเขากดถูกหมดเลย คือแบบไม่ไหวแล้วอ้อแอเออเออเออ เมื่อกี้กดไม่ทัน <laughs> นี่พอเล่นได้พอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวอันต่อไปแหละทุกคนที่ทุกคนติดกันก็คืออันที่3ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมไม่รู้ว่าผมน่าจะเล่นผ่านแหละเพราะผมเล่นผ่านมาแล้วรอบนึง <laughs> คือแบบเกือบตายอ่ะ มันจะเร็วมากทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมาก เอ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  โอ้ my god พลาดเยอะมาก เอ R E O A O R E O เอ้ยอันนี้ผมต้องใช้สมาธินะต้องร้องไปด้วย A A R I R E A R I E E I R I R I R I ต้องร้องไปด้วยแล้วเทคนิคของผม A R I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  อืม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  บาบาบาปีปไปปะจะบาปุยโบปาปาบาเบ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 มาแล้วมาแล้ว ปูไปรีปูไปรีปูไปรีปู โอ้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  ได้เท่านี้ไม่ได้จริงๆจังหวะไม่ตรงนะฮะ โอ้ย เมื่อกี้ท่อนเมื่อกี้คือแย่มากอัดใหม่ได้ไหม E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  ไม่ได้เจ็บนิ้วอะคือแบบเล่นจนชินแล้วอะคุณทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ ครั้งหน้าอยากให้ผมเล่นอะไรโหมด hard อะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้ได้เลยนะฮะตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือมาเล่นให้ดูแหละว่าพอผมเล่นได้อยู่ เดี๋ยวครั้งหน้าคิดว่าน่าจะลง mod มา ก็ลองเล่นแบบลง mod ที่มันยากๆมา เช่นวิตตี้ ไอตัวตลก แล้วก็ ผมคงไม่เล่น mod ที่แบบปุ่มมันไม่ตรงนะ คือแบบไม่ไหว อันนั้นยากเกิน ก็ถ้าเล่นอันไหนไหวก็จะเล่นนะฮะ คือถ้าอันไหนไม่ไหวก็ไม่ไหวนะฮะ ก็สวัสดีมีเท่านี้แล้ว บ๊ายบาย